นายกสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยคนตาบอดในประเทศไทย คุณนภดล เขมรัตนา สวัสดีครับ คุณนภดลครับ
สวัสดีครับ
ต้องคุยกันแล้วนะครับว่า วันนี้เนี่ยเอาถามก่อนเบื้องต้น หมอนวดตาบอดเนี่ยมีเยอะไหมในเมืองไทยคุณนภดล
ก็ถ้าตัวเลขกลมๆน่าจะ ถึง 1,000กว่าถึง2,000ได้อยู่นะครับ
ก็เยอะเหมือนกันเนาะ แล้วหมอนวดตาบอดเนี่ยถือว่า เขา จะต้องไปเรียนหรือว่าไปอะไรต่างๆนี่มากกว่าคนปกติไหมเรียนยากกว่าไหม ฝึกยากกว่าไหม
จริงๆต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนครับการนวดของคนตาบอดเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2อย่าง
ครับ ครับ
เหมือนคนทั่วไปเนี่ยครับ
อืมอืม อืมอืม
ก็คือจะเป็นการนวดเรื่องของเกี่ยวกับสุขภาพ
ครับอืม
นะครับอันนี้ในหลักสูตรของคนตาบอดตอนนี้ก็คือจะเป็นอยู่ที่255ชั่วโมง
อืมอืม ครับครับอืม
นะครับ ส่วนจะมีหลักสูตรที่เกี่ยวกับการนวดเพื่อรักษา อันนี้ก็คือจะมีหลักสูตรที่เรียกว่า330หรือหลักสูตร800 ชั่วโมงหลักสูตรวิชาชีพเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
อันนี้จบแล้วก็ต้องไปสอบเอาใบประกอบวิชาชีพอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
อันนี้ถึงจะ
อืม
ใช้การนวดรักษาได้
ครับ
ส่วนถามว่าการเรียนยากกว่าคนทั่วไปไหม
ต้องเรียนห้องเดียวกับคนทั่วไปไหมหรือเรียนแยก
ส่วนใหญ่จริงๆสามารถเรียนกับคนทั่วไปได้ แต่ว่าส่วนใหญ่เพื่อให้คล่องตัวนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการจัดการเรียนการสอนสำหรับคนตาบอดเลย
อืม อ๋อโดยเฉพาะ
ใช่ครับ
อย่างวัดโพนี่เขาขึ้นชื่อแหละเรื่องนวดแผนไทยเขาแยกไหมว่าคนตาบอดมาเรียนเขาแยกเลยเฉพาะไหมที่วัดโพอย่างเงี้ย
ครับ วัดโพจะไม่มีคนตาบอดไปเรียนโดยตรง
อ๋อไม่มีเลย
ครับ ในส่วนของคนตาบอดก็จะมีสถาบันต่างๆที่เปิดสอนสำหรับคนตาบอดโดยเฉพาะเลย
อืม แยกเฉพาะเลยนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่า อาจจะต้องมีเรื่องของสื่อต่างๆที่ให้คนตาบอดเข้าถึงได้
อืมอืม อืมอืม ครับอ่ะทีนี้มาถึงสมาคมกันหน่อยถามเปิดหัวกันไปแล้วเดี๋ยวถามรายละเอียดกันอีกสมาคมนี้ก่อตั้งมากี่ปีแล้วครับคุณนภดลครับ
สมาคมก่อตั้งมา ประมาณ7ปีกว่าแล้วครับ เริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปี
ครับ
ได้รับจดทะเบียนตั้งแต่6ธันวา2560นะครับ
อ๋อถือว่าเข้าสู่ปีที่8แล้วล่ะ
ครับผม
นะครับแล้วเป้าหมายหลักของสมาคมในการพัฒนาวิชาชีพและก็สนับสนุนคนตาบอดในสายงานหมอนวดเนี่ยคืออะไรยังไงบ้างครับ
เป้าหมายหลักของสมาคมเลยนะครับอันดับแรกเราคือสมาคมเนี่ยต้องการยกระดับ ของผู้ประกอบวิชาชีพ ผู้ประกอบวิชาชีพเกี่ยวกับนวดแผนไทยหรือแพทย์แผนไทยเนี่ยนะครับ ให้ มีมาตรฐาน แล้วก็ได้รับการศึกษาที่มีมาตรฐาน แล้วก็รับรองหลักสูตรที่มีมาตรฐานนะครับ
ครับ
รวมถึงได้มีโอกาสได้ประกอบ อาชีพที่มั่นคง แล้วก็
อืม
มีรายได้ที่ยั่งยืนนะครับ ตามความรู้ความสามารถที่
ครับ
เขามีนะครับ
อืมอืมทีนี้บทบาทหลักของทางสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยคนตาบอดในประเทศไทยปัจจุบันคืออะไรครับ
บทบาทหลักตอนนี้สิ่งที่สมาคมทำก็คือจะมีในส่วนของ การส่งเสริมเรื่องความรู้ก็คือ
ครับ อืม
จะมีการส่งเสริมเรื่องทักษะใหม่ๆอย่างเช่นปัจจุบันที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆก็คือ อาการออฟฟิศซินโดรมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
เราก็จะ มีการเพิ่มทักษะว่าเราควรนวดยังไงให้ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยนะครับหรืออาจจะมีเรื่องของการนวดเกี่ยวกับ
อืมอืมอืม
ผู้ออกกำลังกายและเล่นกีฬาอะไรเงี้ย
ครับ
ควรจะนวดยังไงให้เหมาะสม ต่างๆนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็ในส่วนของ การสร้างเครือข่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับแพทย์แผนไทยเพื่อ
ครับครับ อืม
เราจะได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเครือข่ายกันแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์เรื่องของความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยคนตาบอดให้บุคคลทั่วไปได้
ครับ อืม ได้รับรู้รับทราบด้วย
รับทราบด้วยใช่ครับ
นะครับอ๋อนั่นก็คือบทบาทหลักเลยทั้งส่งเสริมวิชาชีพปกป้องสิทธิ์แล้วก็การสร้างเครือข่ายด้วย
ใช่ครับแล้วเรื่องของการเข้าถึงสิทธิ์
เออเป็นยังไงฮะปกป้องสิทธิ์เนี่ย
ต่างๆคืออย่างน้อยก็คืออันดับแรกในสิทธิ์ต่างๆที่เกี่ยวกับกฎหมายที่
อืม อืมอืมอืม
วิชาชีพนวดที่ควรมีก็คือ
ครับ ครับ
เราก็พยายามส่งเสริมแล้วก็ประชาสัมพันธ์
อืม
ให้ คนพิการทางการเห็นเราเนี่ยรู้ว่าเราจะเข้าถึงสิทธิ์ได้ไงอย่างเช่นถ้ามีเรื่องของการจ้างงานเราจะเข้าถึงได้ไงหรือว่า
อืมอืม ครับ
สิทธิ์ไหนที่ยังขาดเราก็อาจจะเป็นตัวกลางในการประสานกับหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชนที่เกี่ยวข้อง
อืม
เพื่อเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยครับ
ครับนี่ถามเป็นความรู้ต่ออีกนะฮะว่า อาจจะมีผู้ที่ดูแลคนพิการทางการเห็นหรือคนพิการทางการเห็นฟังอยู่ตอนเนี้ย ถ้าเขาอยากจะเข้าสู่อาชีพหมอนวดนวดแผนไทยเนี่ย เขาจะต้องทำยังไงเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
หมายถึงตัวต้องการให้ผู้พิการเข้าสู่
คนพิการทางการเห็นเลยถ้าเขาฟังอยู่ตอนนี้เขาอยากจะเข้ามาสู่อาชีพเนี้ยเขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับจะได้แนะนำ
วิชาชีพ ครับ อันดับแรกเลยก็คือคนที่จะต้องการเข้าสู่อาชีพเนี่ยต้องมีใจที่
ครับครับอืม อืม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 
ต้องการรักเกี่ยวกับอาชีพนี้อันดับแรกนะครับสิ่งที่จะต้องเตรียมหลักๆก็คือจะมีเรื่องของอันดับแรกเลยเรื่องของใจ
ครับ ครับ
นะครับมีใจรักนะครับ
อืม
แล้วก็มีความอดทนนะครับพวกนี้แล้วก็
อืม
ในส่วนของที่สองก็คือเรื่องของร่างกายร่างกายก็ต้องพร้อม
ต้องพร้อมด้วย
ครับ
ครับ
คือ
อืม
อาชีพการนวดไทยหรือแพทย์แผนไทยเนี่ยเป็นอาชีพที่ดูแลสุขภาพของผู้อื่นใช่ไหมครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันผู้ที่จะเรียนก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้พร้อมทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะครับ
อืม ครับ
ในส่วนที่3ก็คือเรื่องของข้อมู
ครับ
ลที่จะต้องมีก็คือเราต้องรู้หาข้อมูลที่ถูกต้องว่า ที่ไหนมีหลักสูตรอะไรเราต้องเรียนเริ่มจากตรงไหนนะครับในส่วนนี้เราก็อาจจะหาที่ปรึกษาไม่ว่าจะเป็นตัวสมาคมเองก็สามารถให้คำปรึกษาได้เหมือนกันนะครับ
ครับ อืม ครับ นี่คือ3ส่วนใจรักอดทนแล้วก็ข้อมูลด้วยจะต้องมีนะครับ
ครับ ครับผม
ทีนี้ในฐานะที่เป็นคนพิการทางการเห็นเนี่ยนะครับตัวท่านเองเนี่ยมองว่าการเรียนวิชาชีพนี้เนี่ย การมองไม่เห็นเนี่ยมันเป็นอุปสรรคหรือมีความท้าทายอะไรบ้างสำหรับการเนี่ยเรื่องนวดเนี่ย
สำหรับอุปสรรคหรือความท้าทายในเรื่องของการเรียนนวดเนี่ย
ครับ อืมอืม
ตอนนี้มันก็จะมีเรื่องของ สื่อ
อืม
สื่อต่างๆที่เราจะเข้าถึงอาจจะเข้าถึงได้ยังไม่ครอบคลุมอย่างเช่นเรื่องของรูปภาพ
ครับ เพราะสื่อบางทีก็ทำสำหรับคนทั่วไปอ่ะ
สื่อ ใช่ครับก็อาจจะเข้าถึงไม่ได้ครบ100%แต่ว่า
เออ ครับครับ
เราก็พยายามหาวิธีการหรือช่องทางอะไรที่ให้เข้าถึงได้มากที่สุดนะครับและในส่วนที่สองก็คือเรื่องของการยอมรับ
อืม อืม ครับครับครับ
กับคนทั่วไปในสังคม
อืม
อันนี้บางครั้งถ้าคนยังไม่เคยสัมผัสก็อาจจะ ยังไม่มั่นใจในส่วนนี้คนที่ไปประกอบอาชีพนวดก็ต้องคือเป็นคนที่สร้างความมั่นใจ
ครับ อืม อืม
สร้างคุณค่าให้ตัวเองให้เป็นที่ยอมรับกับบุคคลทั่วไปในสังคมอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วย
อืมครับจริงอันนี้จริงผมยืนยันเลยไอ้เรื่องสื่อเนี่ยหนึ่งแหละเป็นปัญหาแรกแน่นอนแหละเพราะว่าส่วนใหญ่สื่อที่เขาทำสำหรับคนทั่วไปด้วยไงทีนี้มันยังไม่มีสื่อเฉพาะเลยใช่ไหมฮะท่านในปัจจุบันเนี่ยสำหรับคนพิการทางการเห็นที่จะเรียนรู้เรื่องนวดคือฟังอย่างเดียวไม่มีเลยเนาะ
นะครับ ครับ ส่วนใหญ่จะใช้การฟังการสัมผัส
อืม
การ เรียนรู้เรื่องท่าทางสัมผัสอย่างเช่นสื่อที่เราใช้มีก็คือจะมีเรื่องของถ้าเรื่องของอนาโตมีนะครับเรื่องของ
อืมอืม ครับ อืม
กายวิภาคสรีระร่างกายของมนุษย์เนี่ยก็จะมีหุ่นที่เป็นจำลองเป็นหุ่นโครงกระดูกกล้ามเนื้ออวัยวะต่างๆอันเนี้ย
อืม อืมอืม
คนตาบอดก็สามารถเข้าถึงได้
ใช้การสัมผัส
ใช่ครับแล้วก็เรื่องของเรียนรู้จดจำของเรื่องของท่านวดต่างๆนะครับ
ใช้การสัมผัส ครับ อืมอืมอืม แต่ไอ้เรื่องการยอมรับนี่สำคัญมากเลยเหมือนที่คุณนภดลบอกอะอย่างผมเนี่ยอ่ะจะไปนวดปวดเมื่อย บางทีบางคนอาจจะยังคิดแบบนี้อยู่ว่าพอเห็นหมอที่พิการทางการเห็นเนี่ยเป็นคนตาบอดเนี่ยไม่กล้านวดแล้วเขาจะจับเส้นถูกไหมอ่ะ
ครับ
อันนี้คุณนภดลยืนยันหน่อยเพื่อความมั่นใจของคนทั่วไปเลยที่ฟังอยู่ว่าคุณไปนวดแม้จะเป็นหมอนวดพิการคุณไม่ต้องห่วงเขามีใบรับรองทุกคนที่ประกอบอาชีพนี้มีมาตรฐานใช่ไหมหรือยังไงยืนยันหน่อยแหมคนทั่วไปจะได้สบายใจไงเวลาไปนวดจะได้ใช้บริการดูช่วยเหลือคนพิการด้วยอะไรเงี้ยสนับสนุนคนพิการด้วยครับ
ครับ คือ ครับในเบื้องต้น
อืม
คนพิการที่ประกอบอาชีพนวดเนี่ยอย่างน้อยต้องมีมาตรฐานมีใบรับรองจากหน่วยงานของภาครัฐ
อืมอืม ครับ ครับ
หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆที่บอกมาแล้วครับว่า
อย่างกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยต้องมีใบรับรอง
กระทรวงสาธารณสุข ถ้าอย่างรักษาก็จะมีเรื่องของสภาการแพทย์แผนไทย
ครับ อ่าครับครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นการรับรอง
อืม
อันนี้ มั่นใจได้เลยว่าแล้วก็การเรียนการสอนเนี่ย
ครับ
มีระยะเวลาที่มีให้การฝึก
อืมอืม
เพื่อความชำนาญเพื่อมีการทักษะที่จะ
ครับ
สามารถไปให้บริการคนที่มารับบริการได้อย่างแน่นอนครับถูกต้องแล้วก็
อืม อ่า ครับ
ปลอดภัย
อื
ด้วยนะครับ
มเพราะฉะนั้นยืนยันตรงนี้นะสำหรับใครที่เป็นคนทั่วๆไปนะครับทั้งหลายแหล่ที่จะไปนวด อย่าเด็ดขาดพอเห็นหมอนวดตาบอดแล้วโอ๊ยไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าให้โอกาสเขาเถอะเพราะอย่างที่คุณนพดลบอกกว่าเขาจะมานั่งอยู่ในร้านนวดแล้วก็เป็นที่ยอมรับว่าโอเคเปิดโอกาสให้มาเป็นหมอนวดในร้านของร้านนั้นได้ในแต่ละร้านเนี่ยเขาต้องตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีก ต้องมั่นใจแล้วอย่างคุณนพดลบอกเขามั่นใจแล้วว่าโอเคเลยได้เลยคนนี้เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลนะ
ใช่ครับ
จะได้ลบความรู้สึกเล็กๆน้อยๆไม่มั่นใจนี้ออกไป
ใช่ครับครับ
เขาก็อยากจะแสดงศักยภาพความสามารถให้เห็นว่าเอ้ยพอนวดแล้วเผลอๆนวดดีกว่าคนตาดีอีกอะ <laughs> เอาก็ไม่แน่นะเพราะว่าเขามีความสัมผัสเซนส์ความรู้สึกอะการสัมผัสที่ลึกซึ้งกว่าคนทั่วไปที่คนตาดีทั่วไปอีกนะผมว่านะ
ครับ
อาจจะมีอะไรลึกซึ้งกว่า
คือเรื่องของการนวดมันต้องมีความละเอียดนะครับเพราะว่าเราต้องสัมผัสกับร่างกายของมนุษย์นะครับเราต้องไปรักษาเขามันก็ต้องปลอดภัยด้วยอย่างที่บอก
อืม นั่นแหละฮะ ครับ อืมอืมอืม ครับและผมเชื่อมั่น ในการสัมผัสเพราะว่าคนที่เขาเป็นคนตาบอดเนี่ยเขาใช้ทักษะการสัมผัสมาทั้งชีวิตของเขา
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะลึกซึ้งเรื่องการสัมผัสมากกว่าคนทั่วไปผมเชื่ออย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะสำหรับใครที่ไปใช้บริการนะครับอย่าเพิ่งปฏิเสธเขาให้โอกาสแล้วลองดูแล้วคุณจะรู้เลยว่าเผลอๆมาครั้งต่อไปใช่ไหมคุณนพดลเฮ้ยขอหมอนวดคนตาบอดไม่เอาคนตาดีแล้ว
ครับ
<laughs> นะเอามาดูในมุมมองของคุณนพดลระบบการสอบใบประกอบวิชาชีพอย่างที่คุณนพดลบอกประกอบโรคศิลปะนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆหลายอย่างกว่าจะประกอบอาชีพได้ในปัจจุบันนี้มันเอื้อต่อคนตาบอดมากน้อยแค่ไหนครับ
ปัจจุบันถ้าพูดถึงว่าการเอื้อต่อการสอบใบประกอบวิชาชีพเนี่ยก็ถือว่าเอื้อได้ในระดับหนึ่งนะครับก็
ครับ อืม ครับครับ
คือก็จะมีการจัดสอบสำหรับคนพิการทางการเห็นแยกออกมาด้วยอาจจะมีคนที่อ่านข้อสอบให้นะเจ้าหน้าที่ของผู้ที่คุมสอบเนี่ยแล้วก็
ครับ อืมอืม ครับครับ
จะมีที่เป็นอักษรเบลให้เราวงกลมหรือกาแล้วแต่เขากำหนดนะครับ
อืมอืมอืม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นการเอื้อระดับหนึ่งในการสอบภาคทฤษฎี
อืม
ส่วนปฏิบัติก็จะมีการมีอาจารย์ที่คอยคุมสอบอยู่แล้วก็เอื้อระดับหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่อยาก เพิ่มเติมก็คืออาจจะลองอนาคตนะครับอาจจะมีการปรับระบบวิธีการสอบอาจจะใช้นำเทคโนโลยีมาใช้
ครับ อืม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 
มากขึ้นเป็นคอมพิวเตอร์ในการสอบหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะเพื่ออำนวยความสะดวกให้คนพิการทางการเห็นมากขึ้นก็ได้นะครับ
ครับ ครับ ถามหน่อยเป็นความรู้ในประเทศที่เขาอารยะมากๆ
ครับ
เช่นโซนยุโรปโซนอะไรอย่างเงี้ยเขามีคนตาบอดที่เป็นประชากรของเขามีสื่อการสอนแบบ AI สำหรับคนตาบอดน่าจะพัฒนาไปแล้วเนาะ
น่าจะระดับหนึ่งจริงๆทุกวันนี้คนตาบอดเราเองนะครับก็พยายามจะใช้
ครับ อืม
AI คือพยายามเรียนรู้กันเองครับว่าใช้ AI ในการช่วยมากขึ้นนะครับแต่ว่า
เออมาช่วยมาช่วยเออ
ก็อย่างเวลา
ครับ
ไปสอนนะครับก็จะบอกนักเรียนที่มาเรียนเสมอว่า
อืมอืม ครับครับอืม
เราใช้เป็นเครื่องมือในการช่วยแต่ว่า
อืมอืมอืม
ข้อมูลต่างๆเราต้องมากรองอีกชั้นหนึ่งเพื่อความถูกต้อง
อาใช่บางทีมันก็ไม่เป๊ะเสียทีเดียว
ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วปัจจุบันนี้นะคุณนพดล คนพิการทางการเห็นที่จบแพทย์แผนไทยออกมาส่วนใหญ่เนี่ยไปประกอบอาชีพที่ไหนบ้างหมอนวดอย่างเดียวไหมหรือว่าอย่างอื่นด้วย
ก็หลักๆก็จะมีเรื่องของการไปประกอบอาชีพที่ตามร้านต่างๆนะครับร้านนวดเพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็บางที่อาจจะอนาคตอาจจะมีการ
อา ครับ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 
ส่งเสริมให้เปิดเป็นคลินิกนวดอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของนวดรักษาได้เลย
อืมๆๆ
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของ
ครับครับ
บางรายก็อาจจะมีโอกาสเข้าไปในสถานพยาบาลโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็มี
ครับ อื
นะครับแล้วก็
มๆๆ
จะรวมไปถึงเรื่องของการไปนวดตามบริษัทห้างร้านที่บอกว่า
อืม
ตามมาตรา33หรือ35ที่บริษัทต้องจ้างใช่ครับ
อ้อที่บอกว่าต้องจ้างพนักงานที่เป็นคนพิการ1ต่อเท่าไรก็ว่าไป
ใช่ครับ อันนี้บริษัทก็จะให้ไปนวดให้กับพนักงานในบริษัทนะครับ
อื ม ครับครับครับก็คือไปเป็นเหมือนเป็นลูกจ้างของเขาไปเลย
ใช่ครับ
อ๋อครับครับอะทีนี้ ถามถึงรายได้กันหน่อย คนปกติผมก็ไม่รู้เท่าไหร่นะเพราะเราก็ไม่ได้ไปสำรวจอาชีพนี้เท่าไหร่รายได้จากอาชีพหมอนวดนี่ถือว่าสำหรับคนพิการทางการมองเห็นเนี่ยเลี้ยงตัวได้ไหมโอกาสเติบโตมีมากแค่ไหนครับ
ถ้าสำหรับรายได้เกี่ยวกับอาชีพนวดของคนพิการทางการเห็นเนี่ยถือว่าเลี้ยงตัวเองได้แล้วก็จริงๆสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ด้วยนะครับ
อืม ครับครับ อืมครับ
ก็คือทางนี้ก็คือขึ้นอยู่กับ ศักยภาพของแต่ละคนความสามารถของแต่ละคนนะครับอันนี้ประสบการณ์ของแต่ละคนด้วย
อืมอืมอืม ครับ
นะครับก็จะมีค่าตอบแทน
อืม
ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วเรื่องของถ้า การเจริญเติบโตได้ไหมผมมองเองว่า มีโอกาสเจริญเติบโตได้จาก เราอาจจะเริ่มต้นจาก ไปเป็นผู้ให้บริการในร้านต่างๆอนาคตเราอาจจะต่อยอดไปเป็นเจ้าของ
ครับครับ อืม
สถานประกอบการเองก็ได้นะครับ
อืมอืมผมว่านี่เป็นเหตุผลหนึ่งเลยก็คือนี่แหละครับพอเลี้ยงตัวได้มีโอกาสเติบโตได้แล้วก็ถ้ามองดูนะเอ๊ะทำไม อาชีพหมอนวดเนี่ยนะทำไมต้องมีแต่ผู้พิการทางสายตาทางการเห็นเยอะหน่อย แต่ผู้พิการทางการได้ยินเนี่ยน้อยมากแทบจะไม่มีเลย นี่คือเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมฮะคุณนพดลที่คุยกันนอกรอบเมื่อกี้เพราะในการนวดเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆตะบี้ตะบันนวดแล้วเงียบเหมือนอยู่ในจักรวาลเวิ้งว้างไม่ใช่
ครับ ครับ ครับ
ต้องคุยกับลูกค้า
ใช่ครับ
บางทีจุดเด่นตรงนี้ก็คือคนพิการทางการเห็นเขาชวนคุยลูกค้ามีความสุขอ่ะ
ครับ
มันเหมือนมานั่งคุยเหมือนฉันมีเพื่อนอ่ะ ลูกค้าบางคนนี่นะฮะเขาเหมือนกับว่าอยู่บ้านอ่ะบางคนผู้สูงวัยบางคนอ่ะลูกหลานก็ไม่ค่อยคุยด้วยนะฮะอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะพอมา ใช้บริการนวดคุณหมอที่พิการทางสายตาชวนคุยสนุกสนานติดไม่ใช่ติดเพราะนวดนะติดเพราะว่าชวนคุยมีสัมพันธภาพไมตรีที่ดีผมว่านี่เป็นเหตุผลหนึ่ง
คือแพทย์แผนไทยเรามีหลักการอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้รักษาแค่เรื่องของร่างกายแต่เราจะรักษาเรื่องของจิตใจด้วยนะครับ
ครับครับ จิตใจด้วย โอ้นี่แหละฮะสำคัญเลย
ครับ
แล้วผมว่าคนที่พิการทางการเห็นนี่น่าจะสื่อสารได้ดีกว่าคนพิการทางการได้ยินเพราะคนพิการทางการได้ยินนี่คือนวดไป ไอ้ลูกค้าถ้าผมเป็นลูกค้าผมก็จะคุยก็คุยอยู่คนเดียวอ่ะเพราะเขาก็ไม่ได้ยินเราไง
ก็โดยปกติเวลาเรารักษาเนี่ยครับมันจะต้องมีการ
เออ ครับ
เขาเรียกประเมินทั้งก่อน
อ่า
หลังแล้วก็ระหว่างเนี่ยอย่างเช่นสมมุติเรา
ครับอืม อืมอืม
กำลังนวดอยู่เราก็ ต้องถามเสมอว่า
อืม
น้ำหนักที่เรากดเป็นยังไงเขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยก็ด้วยนะครับอันนี้ระหว่าง
แต่ถ้าคนพิการทางการได้ยินเนี่ยเขาก็ถามไม่ได้เขาก็ไม่รู้เราบอกเขาก็ไม่ได้ยินอีก
ครับแล้วก็กลุ่มอื่นก็อาจจะมีช่องทางในการเลือกอาชีพในรูปแบบอื่นที่เขาถนัดมากกว่าก็ได้ครับ
อย่างนี้เป็นต้น ใช่แต่ว่าอาชีพหมอนวดนี่โดยส่วนใหญ่ผู้พิการคนพิการทางสายตานี่ จะทำเยอะหน่อยอาชีพนี้เนาะ
ครับใช่ครับ
ทีนี้การเรียนรู้ของคนพิการทางการมองเห็นในวิชาชีพหมอนวดเนี่ย แตกต่างจากคนทั่วไปยังไงเมื่อกี้อธิบายไปแล้วลองย้ำอีกทีว่าแตกต่างยังไงมันต้องใช้เวลานานกว่าคนปกติไหมท่าน
ถ้าคนพิการทางการเห็นเนี่ยจะแตกต่างคือเรื่องของการเรียนรู้ด้วยวิธีการสัมผัส
ครับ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 
นะครับ คือการสัมผัสก็คือเราต้องเรียนปฏิบัติจากการสัมผัสเลยแล้วก็เรียนจากท่าทางนะครับ
อืมอืม
แล้วก็จะมีการบรรยายแล้วก็อาจจะมีสื่อที่ให้คนพิการทางการเห็นสามารถสัมผัสได้
ครับ
นะครับ
ถามหน่อยนอกจากอาชีพนี้แล้วเนี่ยหมอนวดเนี่ยคนพิการทางการเห็นเนี่ย ยังมีอะไรที่เขานิยมไปประกอบอาชีพกันอีกบ้างครับ
นอกจากอาชีพนวดใช่ไหมครับ
ครับครับ
ก็คือจะมีที่คนพิการทางการเห็นที่ทำกันก็คือจะมีเรื่องของ เป็นศิลปิน
อ๋อนี่เนี่ยอย่างที่ร้องเพลงของเราเนี่ยพิการทางการเห็นนะ
ร้องเพลงอะไร ครับ
เสียงที่ไม่ได้ยินตาที่มองไม่เห็นนะนี่คือเป็นคนตาบอดทั้งวงเลย
ครับ อ๋อครับ
แต่เขาสัมผัสเล่นดนตรีได้โอ้โหดีมากครับแล้วมีอาชีพอะไรที่เราเห็นก็คืออะไรฮะขายลอตเตอรี่อ่ะ
ใช่ครับ ขายลอตเตอรี่
ครับ
เป็น Call center
อ๋อเพราะว่าพูดได้
ไม่ใช่ call center ที่ต่างประเทศนะครับ call center ในไทย
ไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ประเทศเพื่อนบ้านที่มีปัญหากับเราอยู่ตอนนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
คอลเซ็นเตอร์ของบริษัทเช่น
ครับ
ให้คำตอบพื้นฐานนู่นนี่นั่นได้อย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับ ครับอย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีของกทมกทมก็จะมีคนพิการใช่ครับ
ครับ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  อ๋อรับไปด้วยเนาะ อ๋อเฉพาะทางการเห็นเลยเพื่อไปเป็น
ใช่ครับ
call center เนาะ
ครับผม
โอเคก็ทำให้คนพิการมีโอกาสที่จะแสดงศักยภาพให้คนทั่วไปได้เห็นว่าเออฉันก็มีศักยภาพนะฉันก็ทำงานได้เหมือนคุณนั่นแหละเราก็คือมนุษย์มีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันนั่นเองนะครับในฐานะท่านเป็นนายกสมาคมอยากเห็นอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงในอีกสัก5
ครับ
ปีข้างหน้า
ในอีกสัก5 ปีข้างหน้านะครับก็คือจริงๆอยากจะ
อืมครับ
เห็นเรื่องของ หลักสูตรที่ เรื่องของทั้งหลักสูตรเรื่องของสื่อการเรียนการสอนที่คนพิการทางการเห็นเนี่ยที่ประกอบอาชีพนวดเนี่ยสามารถเข้าถึงได้มากขึ้นนะครับ
ครับ
คือจริงๆนอกจาก การนวดแล้วเนี่ยจริงๆแพทย์แผนไทยมันจะรวมถึง เวชกรรมเภสัชกรรมหรือผดุงครรภ์เนี่ย
อืม ครับ
ถ้าในอนาคตเนี่ยเราสามารถใช้เทคโนโลยีหรือสื่อต่างๆที่สามารถเข้าถึงพวกนี้ได้นะครับเราก็จะได้เรียนรู้ด้านอื่นๆมาก
ครับ
ขึ้นด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการ พูดคุยแลกเปลี่ยนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับว่า อะไรที่เราควรจะเพิ่มเติมหรือพัฒนาในส่วนของวิชาชีพแพทย์แผนไทยต่อไปในอนาคตนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าไม่จำเป็นต้องถึง5 ปีก็ได้ถ้าเร็วกว่านั้นก็ดี
<laughs> ได้เร็วกว่านั้นก็ดีเนาะ
ครับ
ทางสมาคมในฐานะจดทะเบียนเป็นสมาคมถูกต้องตามกฎหมายเนาะสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยคนตาบอดในประเทศไทย ใครที่เป็นสมาชิกในนี้ตอนนี้ร้อยกว่าคนแล้วเนาะสมาชิกเนาะ
ครับผม
คนที่เป็นสมาชิกในนี้เนี่ยแน่นอนมีคณะกรรมการท่านก็เป็นนายกสมาคมเนี่ย
ครับ
ถ้าสมาชิกเราสมมุติไปเป็นหมอนวดแล้ว ทางร้านเขาโอ้โหโทรมาบอกเลยหมอนวดคนนี้ไม่ได้เรื่องเลยพูดหยาบกับลูกค้าจรรยาบรรณไม่มีอะไรไปเที่ยวละลาบละล้วงลูกค้าบ้างอะไรบ้างเงี้ย เราจัดการยังไงฮะถ้าเกิดมีกรณีสมมุติ
ถ้าเป็นในส่วนของสมาชิกของเราเองเนี่ยอันดับแรกเราอาจจะต้องมีการพูดคุยกันก่อนว่าปัญหามันเกิดจากอะไรใช่ครับแล้วก็จริงๆโดยปกตินะครับคือปัญหาเนี้ยในส่วนของสมาชิกของสมาคมเองยังไม่เคย
ขับออกเลย พูดคุยก่อนเตือนก่อนเตือนก่อน โอ้ดีมากเลย
เจอเพราะว่า
ครับ
อย่างน้อยการประกอบวิชาชีพเนี่ยต้องมีจริยธรรมมีจรรยาบรรณในการ
อืมอืมอืม
ประกอบวิชาชีพอยู่แล้วนะครับ
ครับ ไม่เคยมีเลยเรื่องแบบนี้
ยังไม่เจอนะครับในส่วนของสมาคม
อ่า ครับแล้วผมก็ไม่ได้ข่าวนะคนที่พิการทางการมองเห็นเนี่ยมาประกอบอาชีพนี้แล้วเป็นข่าวเป็นคราวในเชิงลบไม่มีเลยนะ
ครับ ครับ
ไม่มีเลย ถือว่าโอเคเขาก็รู้สึกดีละที่สังคมให้โอกาสนะเออ
คือ คือนอกจากเราจะให้ทักษะให้ความรู้แล้วเนี่ย
ครับ
สมาคมจะ พูดเสมอเรื่องของ
อ๋อมีการเน้นย้ำจริยธรรมอ๋อ
เน้นย้ำเรื่องจริยธรรมนะครับ
ครับ
แม้แต่เจตคติทัศนคติในการดำเนินชีวิตกับบุคคลทั่วไปในสังคมเราก็จะมีการพูดคุยด้วยเหมือนกัน
อืม อืม ครับอืมแล้วปัจจุบันเนี้ยมีคนมาสมัคร ที่สมาคมของท่าน ได้มีการเปิดสอนเปิดอะไรต่างๆเนี่ยเยอะไหมที่จะมาเรียนกับทางสมาคมเนี่ยมีเปิดเป็นคอร์สไหมเป็นอบรมไหมเป็นรายปีอะไรยังไงมีไหม
ปกติสมาคมก็จะเปิดเป็นแบบเหมือนเป็นการเพิ่มทักษะเป็นหลักนะครับเพราะว่าจะมีสถาบันที่สอนตามหลักสูตรหลักๆใช่แต่เราก็จะเป็นการเพิ่มทักษะต่อยอดนะครับก็แล้วแต่ว่าช่วงไหนเราจะได้รับการสนับสนุนอะไรจริงๆก็น่าจะแหล่งทุนจากกรมส่งเสริมเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อมีสถาบันของเขาอยู่แล้ว ครับอืม อืมอืม อืมอืม กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือหมายความว่ากรมนี้เนี่ยถ้ากลุ่มคนพิการรวมตัวกันและจดทะเบียนเป็นสมาคมเนี่ยและไปคุยกับกรมเนี่ยเขาจะมีงบให้เลย
ใช่ครับเราก็ต้องเขียนโครงการของบไป
อ๋อเขียนโครงการของงบไป
ใช่ครับ
อ๋อจะได้มี อะไรเอาไปสนับสนุนคนพิการต่างๆนานานะครับ
ครับ
ยังมองว่า โอกาสของการทำงานในอนาคตเนี่ย น่าจะมีโอกาสมากขึ้นกว่าปัจจุบันไหมสำหรับคนตาบอดในอาชีพเนี้ยอาชีพสายงานนวดเนี่ย
จริงๆมีโอกาสมากขึ้นนะครับ
ครับครับครับ
แล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยคนอย่างที่บอกว่าบริษัท ต่างๆมีการจ้าง
อืมอืม
คนพิการ ทางการเห็นเนี่ยก็มาเรียนเกี่ยวกับนวดมากขึ้น
ครับ อืม
แล้วจริงๆบอกให้ฟังอย่างนี้ก็คือจริงๆการนวดไทยใช้คำว่านวดไทยเนาะเพราะว่า
ครับครับครับอืม
การนวดไทยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนส่โกนะครับ
อาใชๆๆถูกต้องถูกต้อง
อันเนี้ยก็จะเป็นโอกาสหนึ่งที่ทำให้ ประชาชนได้รู้จักแล้วก็มีความเชื่อมั่นในการนวดมากขึ้นครับ
อืม โอ้อย่างงี้ถ้าเป็นมรดกโลกนี่ฝรั่งมังค่าก็พอจะรู้จักกันบ้างแหละ
ก็รู้จักครับก็คืออย่างที่สมาคมเคยไปออกงานกับ
เออๆๆ มีฝรั่งมานวดไหม
หน่วยงาน ก็คือจะเป็นงานเกี่ยวกับ
ครับๆอืม
ด้านสาธารณสุข นะครับก็จะมีทั่วประเทศที่มาสัมมนา
ครับๆๆ
ก็ชาวต่างชาติเวลาได้สัมผัสเขาบอกว่าชอบในการนวดไทยมาก
อา
นะครับ
โอ้เป็นโอกาสเลยว่าเนี่ยคนตาบอดเนี่ยก็สามารถที่จะนวดให้คุณได้ดีไม่แพ้คนทั่วไปเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วได้มีการพูดคุยกับลูกค้าหรือคนที่มานวดอย่างที่ท่านได้ไปออกบูธอะไรอย่างเงี้ยได้สัมภาษณ์ไหมว่ารู้สึกยังไงพอนวดกับคนตาบอดแล้วได้คุยไหม
ครับ ก็ได้มีการพูดคุยบ้างครับ
เออเป็นไงบ้างเขารู้สึกยังไงครับ
เขารู้สึกคือ ถ้าคนไม่เคยนวดเนี่ยเขาก็อาจจะอยากลองดูว่า คนพิการทางการเห็นเนี่ยเวลานวดนวดยังไงแล้วเขาเวลาเขาสัมผัสปุ๊บ
อา ครับๆ
เขาอธิบายว่า มันมีความรู้สึกว่า
อืมอืม
มีความใส่ใจมีความละเอียดในการให้การรักษาในการดูแลร่างกายเขานะครับ
ครับ อืม อืม อืมอืมก็คือพูดง่ายๆว่าสงสัยคงจะเป็นแบบเคยนวดกับคนปกติมาแล้วกับคนทั่วไปอย่าใช้คำว่าปกติใช้คำว่าคนทั่วไปนะครับผมก็ลืมบางทีนะฮะเคยนวดกับคนทั่วไปมาแล้วเนี่ยแต่ว่าแม่ความรู้สึกทางใจรู้สึกว่าชวนคุยสนุกกว่าอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> อาจจะเป็นตรงนี้อย่างที่ท่านบอกแหละว่าไม่ใช่รักษาแค่ทางกายแต่รักษาทางจิตใจพร้อมๆกันไปด้วย
ใช่ครับ
เสริมเข้ามาตรงนี้ด้วย
ครับ
อ้าวตอนนี้ 9:34 น.และมีเวลาอีก1นาทีโดยประมาณ ในฐานะนายกสมาคม อยากจะฝากกำลังใจอะไรถึงคนตาบอดรุ่นใหม่ๆ Gen X Gen Y Gen Infinity ทั้งหลายแหละที่เขาอยากมีอาชีพมั่นคงและก็มีศักดิ์ศรีด้วยเชิญเลยครับ
ก็จริงๆจะฝากถึง คนพิการทางการเห็นนะครับว่าที่ต้องการไม่ว่าจะประกอบอาชีพนวดหรือประกอบอาชีพอื่นนะครับ
อืม ครับ
สิ่งที่มีเลยเรามองว่าเรามีคุณค่ามีศักยภาพสิ่งที่เรามีอย่างเช่นอาชีพนวดเรามีแน่นอนคือมือ
อืม มือ
นะครับแล้วมีสมอง
อืม
แล้วก็มีใจนะครับ
อืม
สิ่งเหล่านี้นะครับทำให้เราไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรเราก็จะมีคุณค่าในตัวเองแล้วก็เป็นที่ยอมรับกับบุคคลอื่นที่อยู่ในสังคมได้อย่างแน่นอนครับ
อย่าลืมนะครับอย่างที่ท่านนายกสมาคม วิชาชีพสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทยคนตาบอดในประเทศไทยบอกสำคัญเลย เรามีมือเรามีสมองและเรามีใจถึงแม้ว่าเราอาจจะมองไม่เห็นแต่เราใช้ใจสัมผัสถึงความรู้สึกแห่งความเป็นมนุษย์ด้วยกันได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ
ครับ
นั่นแหละคือการสื่อสารที่สุดยอดเอายังไงก็ตามแต่อย่าลืมเวลาไปนวดที่ไหน นะฮะเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็เหมือนกันบางคนนี่นั่งพิมพ์คอมทั้งวันไปหาร้านที่มีหมอนวดที่เป็นคนตาบอดแล้วบอกเขาเลยฉันต้องการนวดกับหมอนวดคนตาบอดเท่านั้นเพื่อส่งเสริมแล้วก็ให้โอกาสกับเขาและอย่าลืมนะพอนวดเสร็จบอกหมอคนตาบอดนั้นด้วยว่า สุดยอดยังไงให้กำลังใจเขาเขาจะได้มีความรู้สึกว่าโอ้โหภูมิใจคนรู้สึกดีกับเราอย่างนี้เป็นต้นอ่ะช่วยกันสนับสนุนทุกคนอยู่ร่วมกันได้อย่างไม่มีความแตกต่างเพราะความแตกต่างไม่ใช่กำแพงแต่เป็นแสงให้เราได้เรียนรู้กันนั่นเองครับขอขอบพระคุณคุณนภดลเขมรัตนานายกสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยคนตาบอดในประเทศในวันนี้ขอบคุณอย่างมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งกลับมาในช่วงหน้ากันต่อไปครับ
หาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทำสร้าง เพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์